อย่างที่บอกครับปัญหามันอยู่ที่ห้องที่สามเนี่ยถ้าถ้าผ่านห้องที่สามได้เนี่ยห้องที่หนึ่ง สอง สี่อาจจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่ โอเคครับก็อยู่กับผม Holyz เช่นเคยนะครับกับหอเฮลประจำเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาถึงชั้นที่สิบแล้วนะฮะ อ่ะมาดูกันนะครับ สำหรับชั้นที่สิบนะครับบอสคืออาร์ทูรอสนะครับหรือว่า บอสชายนั่นเองนะครับแล้วก็เงื่อนไขการทำสามดาวนะครับสะท้อนความเสียหาย สามพัน นะครับกับ เกจโจมตีเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อได้รับความเสียหายนั่นเองนะครับก็เป็นสองเงื่อนไขมหาโหดเลยนะครับที่มารวมกันอยู่ในชั้นนี้นะทำให้ชั้นนี้เนี่ยค่อนข้างยากนะครับและแน่นอนว่าห้องที่สองก็จะมีบอสผู้หญิงอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าปัญหาจริงๆเนี่ย ของเรานะครับจะอยู่ที่ชั้นที่สามนะครับซึ่งในชั้นนี้เนี่ย ผมจะแนะนำให้เล่นเป็นทีมแบบว่าแนวป้องกันมากกว่านะครับเพราะว่ามันมีโอกาสผ่านได้มากกว่านะสำหรับชั้นนี้ถ้าเราจะเอาสามดาวนะครับ เพราะว่ามันจะพอมันมีสะท้อนกับเด้งเกตมาคู่กันเนี่ยมันทำให้เรา control มอนค่อนข้างที่จะยากมากเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำให้เป็นทีมแนวป้องกันดีกว่านะครับสำหรับทีมที่ใช้เนี่ย จะเป็นทีมนี้เลยนะครับก็คือมีเมียลมนะครับ มีเมียลมม้าน้ำผีน้อยน้ำเป็น support นะครับและ โบเวิร์กจักรพรรดิสายฟ้าน้ำเนี่ยจะเป็นตัวที่ลดเลือดลูกน้องนะครับและสุดท้ายนะครับขิมแสงเป็น damage เข้าหาบอสโดยตรงนะครับจะใช้เป็นทีมนี้ในการเล่น นะครับอ่ะก็ จริงๆปัญหาอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะ ปัญหาใหญ่ของเราเนี่ยจะอยู่ที่ห้องที่สามนะครับเพราะว่า เราแทบจะการันตีเสียเมียลมแน่ๆนะถ้าเราใช้ทีมนี้นะแทบจะการันตีเสียเมียลมใน ในชั้นที่สามในห้องที่สามนะครับเพราะว่า passive ของแอดไฟเนี่ยถ้าเรา heal ครบสิบครั้ง มันจะตีไม่สนเกราะนะครับเพราะฉะนั้น มันแทบจะการันตีเสียเมียลมอยู่แล้วนะในห้องที่สามนะครับก็ แต่ว่าสี่ตัวที่เหลือเนี่ยสามารถ ถ้าเราผ่านห้องที่สามไปได้เนี่ยเราสามารถจบบอสชายได้ด้วยสี่ตัวที่เหลือนะครับสามารถจบได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเสียขิมแสงด้วยในห้องที่สามเนี่ย ก็กดออกได้เลยนะครับก็อาจจะต้องเล่นหลายรอบหน่อยนะถ้าเป็นก็ค่อนข้างยากนะถึงจะเป็นทีมนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายนะครับมาดู rune แต่ละตัวกันนะครับ ตัวแรกอาคาซิสนะครับ Swift มั่ว speed เอช พี เอช พี นะครับถึกอย่างเดียวออกเป็นตัวแรกของทีมนะครับ จักรพรรดิสายฟ้าน้ำโบเวิร์กนะครับ เป็น Swift Shield นะครับ speed เอช พี เอช พี อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าใช้งานได้นะครับก็ถึกอย่างเดียวเช่นเดียวกันนะฮะ อามิเลียนะครับ หรือว่ามาน้ำนะครับ เป็น Violent View นะครับ Speed เอช พี เอช พี นะครับ ถึกเร็วเหมือนกันนะ นี่ก็ถึกเร็วเหมือนกันนะครับ เป็น Violent กับ View นะ Speed เอช พี เอช พี นะครับ และสุดท้ายนะครับธงเบกหรือว่าคิมแสงนะครับ เป็น Energy Will Shield สาม เอช พี นะ ตัวนี้ไม่ต้อง speed เยอะนะครับ ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ที่สำคัญ skill สองควรจะเต็มนะครับสำหรับตัวนี้นะ โอเค ใช้เป็นทีมนี้ในการเล่นนะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูในห้องกันนะครับก็อย่างที่บอกว่าปัญหามันอยู่ที่ห้องที่สามเนี่ยครับ ถ้าผ่านห้องที่สามได้เนี่ย ห้องที่หนึ่ง สอง สี่อาจจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ไปดูกันนะครับ
Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed, a life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break? What can I take? Can I be your superhero? Superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Fly away. It's the first time of today. Today. To dream, believe. You are the strength, you're all I need, need, need. Oh, gonna give it a shot. Only one of me to shield you all from the enemy. You're a superhero. You're a superhero.
Can I be your superhero? Superhero. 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 Can I be your superhero?
โอเคครับ ก็ผ่านไปเรียบร้อยนะ เหลือตัวเดียวพอดีนะฮะ ต้องบอกว่าไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ ถึงจะเป็นไอทีมเมื่อกี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จริงๆอ่ะผมเล่นพลาดด้วยแหละ ผมไปทำผีน้อยน้ำตายนะครับ จริงๆ ถ้าแบบว่าเป็น perfect run จริงๆนะ เราจะตายแค่เมียลมตัวเดียวนะครับ อ่ะก็ต้องยอมรับตามตรงนะครับ ว่ายังคิดวิธีอื่นที่ที่มันชัวร์กว่านี้ไม่ได้นะ ก็เลยใช้เป็นทีมนี้มาแนะนำเพื่อนๆกันก่อนนะครับ ก็ยังไงก็สามารถเก็บ สามสิบ ดาวมาได้ในเดือนนี้ครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในเดือนหน้าเลยนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ